สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็จะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์จากพี่สาวแล้วก็จากหลานสาวนะคะ คือวันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์กันว่าสถานะไหนได้รับเงินไปแล้วนะคะ คือจากคอมเมนต์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ มาคอมเมนต์นะคะ ก็มีหลายๆท่านวันนี้สถานะสีเขียวก็ได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เยอะมากเลยสถานะนี้นะคะ คงจะเป็นสถานะที่ทบทบมาหลายๆวันนะคะ แล้วเขามาโอนในวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ คือตอนนี้ของพี่สาวนะคะ ยกตัวอย่างของพี่สาวต้านะคะ ทบทวนสิทธิ์ไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียววันที่สี่นะคะ หลังจากวันที่สี่ก็รอมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้นะคะ วันที่สิบสองนะคะ เมื่อคืนนี้เวลาตีสองนะคะตีสองสามสิบสี่นาทีนะคะ ข้อความก็เข้าแจ้งมาบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็เช็ค ธนาคารก็เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทบเดือนเมษาแล้วก็เดือนพฤษภานะคะ ในส่วนของหลานสาวก็เป็นธนาคารเหมือนกันนะคะ ธนาคารออมสินนะคะ ข้อความแจ้งมาบอกนะคะ ตอนประมาณตีสามสี่สิบห้านาทีนะคะเงินก็เข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไปเช็คในสถานะนะคะ มันก็ขึ้นตารางมาให้เราแต่ว่า สถานะยังคงเป็นกำลังดำเนินการอยู่นะคะ หากใครอยู่ในแบบนี้นะคะ ข้อความเข้าแล้วในสถานะไม่แจ้งนะคะว่าโอนเงินสำเร็จนะคะ ก็แสดงว่าเงินเข้าบัญชีเราแล้วนะคะ ก็ให้ท่านตรวจสอบดูว่าเขาโอนมาบัญชีธนาคาร หรือว่าบัญชีพร้อมเพย์นะคะ เขาจะแจ้งอยู่ในตารางอยู่แล้วนะคะ แต่บางท่านนะคะที่ได้แจ้งเข้ามาในคอมเมนต์ต้านะคะ ในคอมเมนต์ YouTube มีน้องคนนึงนะคะ แจ้งมาว่าคือเงินเข้าบัญชีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีตารางขึ้นมาให้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้เงินเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตารางอาจจะขึ้นมาให้เราทีหลังนะคะ ภายหลังนะคะ แล้วก็จะมีอีกกรณีนึงนะคะ ที่แบบ เงินเข้าบัญชีแล้วนะคะ แต่ว่าข้อความยังไม่มา ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไปได้ทุกอย่างเลยตอนนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจในระบบของกระทรวงการคลังเหมือนกันว่าเขาระบบของเขาเนี่ยมันเสถียรมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่ามีมีมี พี่ท่านหนึ่งนะคะ ก็มาบอกว่าของลูกชายนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ของลูกชายอยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์ อันนี้ต้าไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ามีมาแจ้งบอกว่าอยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์ แต่ว่าเงินเข้าบัญชีแล้ววันนี้ก็อาจจะเป็นได้ไปได้ไหมคะว่าอยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์แล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นสถานะสีเขียวพร้อมที่จะได้รับเงินไปในทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็รอรับเงินนะคะ แต่ว่ามาท่านนี้นะคะ อยู่ในสถานะที่แบบทบทวนสิทธิ์แล้วมาได้รับเงินเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นที่งงๆอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าได้รับเงินแล้วนะคะ คือคนที่ได้รับก็งงเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมมันถึงไม่เป็นไปตามสเต็ปนะคะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจในระบบของกระทรวงการคลังเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาแชร์นะคะ ก็เดี๋ยวต้ายกตัวอย่างให้หลายๆท่านที่ได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้ว ก็มีอยู่หลายธนาคารนะคะ ธนาคารธกสนี้มาแรงมากเลยวันนี้นะคะ ก็ได้รับเงินไปแล้วหลังจากที่มีเสียงบ่นนะคะ จากการที่รอมานานนะคะ ว่าธนาคารธกสเนี่ยมีปัญหาเยอะที่สุดวันนี้นะคะ ธนาคารธกสได้รับเยอะมากนะคะ ธกสออมสินกรุงเทพนะคะ กรุงไทยนะคะ ไทยพาณิชย์นะคะ มีหมดเลยทุกธนาคารวันนี้นะคะ แต่ก็ยังคงเป็นที่ วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะคะ ในส่วนของสายสีเหลืองนะคะ ก็คือหลังจากที่รอมานะคะ กระทรวงการคลังแจ้งออกมาเลยว่าจะทำการโอนเงินนะคะ ให้กับผู้ที่อยู่ในสถานะสีเหลืองนะคะ แต่ว่าสถานะสีเหลืองเนี่ยยังไม่มีการโอนเลยนะคะ แล้วก็มีพี่ๆนะคะ หลายๆท่านนะคะ ที่ได้โทรไปนะคะ สอบถามจาก กระทรวงการคลังโดยตรงนะคะ ว่าทำไมถึงไม่มีการโอนให้กับสถานะนี้นะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ยังให้คำตอบไม่ได้เลยว่าสถานะนี้จะได้เงินวันที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราต้องมารอดูว่าภายในวันที่ สิบห้า นี้สถานะนี้จะได้รับเงินหรือไม่นะคะ ต้าคาดการไว้ว่าในในสัปดาห์นี้นะคะ สถานะนี้ก็น่าจะได้รับเงินเช่นกันนะคะ เพราะว่าสถานะนี้เป็นสถานะที่คนรอเยอะมากนะคะ หลายล้านคนเลยทีเดียว ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่กำลังรอรับเงินอยู่นะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ไม่สามารถตอบคำถามเราได้เลยนะคะ ว่าสถานะนี้จะโอนเงินให้วันไหนกันแน่นะคะ ทั้งๆที่ประกาศออกมาแล้วว่าวันอังคารจะทำการโอนเงินให้กับสถานะสีเหลืองนะคะ เราก็มารอดูว่า กระทรวงการคลังจะให้คำตอบ กับพวกเรายังไงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็มาแชร์ข้อมูลนะคะ กับของพี่สาวแล้วก็ของหลานสาวที่ได้รับเงินไปแล้วนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยู่ในสถานะแบบที่ต้าได้พูดไปนะคะ ก็ให้ไปเช็คบัญชีของตัวเองนะคะ ว่าเงินเข้าหรือยังนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ที่กำลังรอรับเงินอยู่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ